ดี
เออใช่ใช่
แล้วลูกมาเหยียบอัมพวานะพัน
คือแถวนั้นใครมากินก็ขอต้นไปปลูกนั่นน่ะ
อืม ส่วนใหญ่มะพร้าวที่ขายในกรุงเทพส่วนใหญ่ก็มาแถวนี้แหละพี่
ใช่ไหมเออเพื่อนผมขายมะพร้าวนะพี่เกด
ก็มารับแถวนี้ ครับ
บางทีบอกหามะพร้าวไม่ได้ว่ะ เขามาเคลียร์เขาเองเก็บเองอะไรเองเรียบร้อย
อืม
พี่
ครับ
นี่อะไรอ่ะ ไหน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 
วันนั้น
โหตื่นเต้นเลย
วันนั้นต้มยำปลากระป๋องไง
นี่ครับกะเพราแดงครับ หายากยากแต่ว่าหอมมากๆหอมเรียกว่าจานนั้นเป็นจานวิเศษไปเลยแหละ วันนี้พี่ วิ กิจจะมีเมนูอะไรพิเศษไหม
เดี๋ยวพาไปกินหอยทอดไง
อ๋อนึกว่าทำเองอยากจะถ่ายรายการด้วยอ่ะ
อ๋อไม่ได้เตรียมวัตถุดิบไว้
ไม่เป็นไรโอ้เดี๋ยวคราวหน้ามา
เออคราวหน้ามาพี่เดี๋ยวคราวหน้า
ผมผมเปิดให้เขาดูอ่ะนี่วันนี้พี่กิจทำอะไรนี่ดูเลย
เดี๋ยวเที่ยวหน้ามาพี่แอดมาบอกผมเดี๋ยวผมเตรียมไว้ให้พี่แอดอยากกินอะไรบอก
ได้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  แล้วไปวัดไร่เมื่อไหร่พี่
เนี่ย คุยกับป๋าไว้คุยกับป๋าพรชัยไว้แกบอกเดี๋ยวว่างๆนัดเจอกันสักทีค่อยขึ้นไป
ฮะ ได้ได้ได้
วันนั้นผมโทรไปคุยกับลุงเดชามาลุงก็
เห็นหมูเห็นหมูอยู่
ฮะ
เห็นหมูอยู่ที่นู่นอ่ะ
อยู่วัดเหรอ
อ่า
แต่น้ำผึ้งแท้นะพี่นะต้องใช้น้ำผึ้งแท้
ท่านผู้ชมครับนี่คือลูกที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าแล้วครับมาที่นี่มะพร้าวน้ำหอมมีไม่ขาดครับ นี่ครับ นี่ <laughs> เห็นเงียบๆนึกว่าลูกนึกว่าเมียหลับไปแล้ว <laughs> ผลไม้สดจากสวน ดำเนินสะดวกแถวนี้ไม่เรียกดำเนินใช่ไหมพี่
ใช่ครับตอนนี้ดำเนินสะดวก
ดำเนินสะดวก
เดินสะดวกสบาย
เดินสะดวกสบายครับธรรมชาติดีดีมะพร้าวน้ำหอมนี่ ถาดูมีคนทำฝีมือดูดิสวยด้วย
อะไรนะ
เออ
อ๋อ ไม่หรอกกินถ้ากินอะไรเงี้ยถ้าปอกถวายผมก็
นะ
นี่เลยนะพี่
เออ เอาแล้ว
นี่น่ากินเลยกินเนื้อไหมเดี๋ยวพาให้
มา เอาเนื้อไหม
ลูกนู้นนะ
เอาเอาเอา
กินบ้าฉัดเนื้อเอาน้ำกินแต่กินน้ำบ้างเหรอ
เอาพรีเซนเตอร์มาก่อนมาก่อนสาวมาก่อน คนสวยประจำซอยครับแหม เป็นไงเป็นไง
หวานไปซ่า
หวานแบบซ่าๆด้วยมีเป๊ปซี่อยู่ข้างในเหรอ
ๆมันมันไม่ไม่เหมือนที่ที่ใต้นะมันคนละแบบ
เปี้ย
อืม
เดี๋ยวผมเข้ากรุงเทพไปเดี๋ยวผมไปให้พี่กินทั้งกล้วยได้กินทั้งมะพร้าว
<laughs> เออ น้ำกินไปแล้วครับตอนนี้มาเป็น เนื้อมะพร้าวครับ โป๊ะเลย นั่น
แม่นจริงๆ
ลองใจลองใจโป๊ะเลย นั่นโป๊ะ โป๊ะโป๊ะเรียบร้อย
ช้อนเลยพี่
ช้อนเลยครับโอ้โห น่ากินมากๆอ่ะลูกชาย